นี่ครับดูครับ ของจริงครับ นี่ครับดูสโตกครับ ดูในท้ายครับ ของจริงของจริงเทจริง ไอ้พวกยูโน่น่ะ มีแรงกันเปล่า ศาสตร์ ไม่ต้องมองทุนน่ะ ยังไม่ได้50 เมตรเลย
เดี๋ยว
กระทิงเปี่ยวครับกระทิงเปี่ยวแห่งบางยอมครับ ได้ข่าวจะเอารถถังไปยิง กิ๊กกันครับ
ถามว่าคุณแล้วนะ
หน่อยเดียวพวก ทุนครึ่ง เวลาดี ดูกล้ามเนื้อเขาครับ เดี๋ยวคิวต่อไปเกต ขี้แตก ให้ลูกพี่มันขี้แตกไปก่อน
ไม่เคยได้วอร์มเลยอ่ะ
ไม่ต้องวอร์มกันกำลังอ่ะ วัดกำลังไม่ต้องวอร์ม ทุนท้ายแล้วเพื่อน น้ำบานครับ
กดไม่ลงนะไม่หมดไม่กดไม่ลง
น้ำบานครับ200 เมตรนะครับ200 เมตรของจริงอันเนี้ย โอ้ เจ็ตแห่งบางยอม ดูเหมือนจะเริ่มหมด
สั้นเลยสั้น
นี่มาเจอของจริงแล้วไอ้ตัวนู้น50 กว่า
เฮ้ย ได้ไม่ใช่ ดี
ดูไอ้ตัวนี้ลูกพี่กับลูกน้องดูเวลาดิ
เดี๋ยวก็รู้น้ำไหลน้ำนิ่งเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวความน้ำลือนะ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เดี๋ยวก็รู้น้ำไหล200 เมตรกับน้ำไม่ไหลอะ
<laughs> หวานเจี๊ยบอยากเจอบางยอมจัด
หวานเจี๊ยบ
อีกทุนเดียว
เดียว เป็นเลยก็ได้นะ ครึ่งเอง เป็นโชว์เลยครึ่งคนเอง ลุยไปลุยไปเวลาเสียไปเยอะ เสียเวลาเยอะ เป็นประมาณ20เอง แย่เลยขึ้นหลังคาทำให้สบายแล้วขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาเสร็จแล้ว
ดูครับ
นิดเดียวนิดเดียว เป็นโชว์เลย เป็นโชว์เลย
กดไม่ไหวแล้วลูกพี่
เอ็ดมึงแทงไม่ได้วะ
ลูกพี่กดไม่ไหวแล้ว โอ้
โอ้โหแต่ชิบหาย